ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดสอง จ่อสองหนึ่ง สองสาม สองสี่ เม็ดเดียว สองเจ็ด ชุดสามตัว สามสองเจ็ด หกสองหนึ่ง และ ห้าสองแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ